ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวราลักษณ์จุยโส ชื่อเล่นชื่อเฟียส อายุ สิบสาม ปี มาจากโรงเรียนวัดบวรมงคลค่ะ
น้องเฟียสมากับใครลูกวันนี้
มากับคุณแม่ คุณย่า แล้วก็คุณครู แล้วก็เพื่อนๆ ค่ะ
โอ้โห
ที่บ้านอยู่กันกี่คนคะ
อยู่กันหกคนค่ะ มีคุณ
มีใครบ้างคะ
คุณปู่ คุณย่า แล้วก็มีพี่น้องหนูสามคน แล้วก็มีอาหนึ่งคนค่ะ
อ่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับโทษที
พ่อเสียแล้วค่ะ แต่แม่อยู่ที่ไทรน้อยกับคุณยายค่ะ ดูแลยายอยู่ เพราะยายก็ไม่สบเหมือนไม่สบายเป็นเอวช่วงเอวเหมือนกัน หนูอยู่กับย่าค่ะ แล้วก็มีปู่ด้วย ดูแลช่วยกันเนี้ยค่ะ
พอพ่อเขาเสียเขาก็นั่งสารเด็กสามคนแล้วก็แม่เขาคนเดียวก็ไม่ไหวอ่ะเราก็ต้องแบ่งมาช่วยเขาเลี้ยงเขาก็ส่งเสีย เราก็ช่วยกันอ่ะ แม่กับย่าก็ช่วยกัน
ย่าจะเป็นคนออกพวกของกินพวกกินที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่จะเป็นค่าเทอมแล้วก็ค่ารายวันอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่พอค่ะ เพราะเด็กที่บ้านเยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายมันเยอะเลยแบบไม่พอเขาทำกันสองคนก็ไม่พอค่ะ ย่าจะเป็นพวกเหมือนจัดเบรกอะค่ะ อยู่ที่โรงเรียนเหมือนกัน ส่วนปู่ก็อยู่ที่เดียวกับย่าค่ะ แต่เป็นคนขับรถให้โรงเรียน
รายได้ของปู่ก็เหมือนค่าแรงขั้นต่ำอะค่ะเก้าเอ่อเก้าพันกว่าบาท ของย่าก็แปดพันกว่าบาทสองคนก็รวมกันก็หมื่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่พอหรอก เด็กอ่ะคนนึงใช้เงินเยอะ
ก็เป็นคนดูแลมาตลอดอะค่ะย่า เหมือนเขาเป็นแม่คนที่สองค่ะ เขาก็ช่วยแม่แบ่งเบาภาระมาตั้งแต่พ่อเสียค่ะ ถ้าไม่มีเขาแม่จะลำบากแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรายได้ถ้าไม่พอแล้วทำไงโทษทีครับ
ก็ประหยัดอะค่ะ เวลาไปมีแมตช์แข่งแล้วได้เงินมาก็ให้คุณย่าค่ะ เพราะคุณย่าเป็นคนจัดการเรื่องเงินที่บ้านทุกอย่างเลย
ที่ว่าแข่งนี่คือไปแข่งอะไรลูก
แข่งเปตองค่ะ
แข่งเปตองอ๋อคือเราเนี่ยเป็นนักกีฬา
ค่ะ
เปตองแล้วก็ออกเวลาไปแข่งนี่บางทีก็มีได้เงินมาด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เอาเงินให้ทำไมเราไม่เก็บไว้เองบ้างอะครับ
อืม
ก็คุณย่าเป็นคนใช้จ่ายทุกอย่างค่ะ บางทีไม่พอก็ให้เขาไปก็ได้ค่ะ เพราะเขาเป็นคนเลี้ยงเรามา ตั้งแต่เด็กก็เลยให้เขาค่ะ
หนูรู้สึกยังไงกับคุณย่าบ้าง
รักค่ะ อยากให้เขาสบายอย่างเงี้ยค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
ก็หนูอยากติดทีมชาตินะคะ แล้วก็เก็บเงินซื้อบ้านให้ย่า ให้เขาได้อยู่สบาย
ติดทีมชาติ
อืม
เริ่มเล่นเปตองมานานยังลูก
สองปีค่ะ
สองปีเริ่มได้ไงคะ
เห็นพี่ๆเขาได้รับเหรียญรางวัลนะคะ แล้วตัวเองอยากได้รับบ้าง รู้สึกว่ามันเท่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปเป็นนักกีฬา
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เริ่มเล่นเปตองเนี่ย เป็นยังไงยากไหม
ยากค่ะ มันต้องมีสมาธิ แล้วหนูเป็นคนแบบวอกแวกอะค่ะ มันเลยต้องยากเข้าไปอีกอย่างเงี้ย
แล้วอะไรทำให้หนูเล่นต่อไปลูกทั้งๆที่มันยาก
อืม
เราภูมิใจในตัวเราเพราะเราทำได้ค่ะ เราคิดว่าเราทำได้คือทำได้ ไม่มีใครมาห้ามเราอย่างเงี้ยค่ะ มี
อืม
อืม
สมาธิเกี่ยวกับมัน
เคยไปแข่งมาเนี่ยเคยไปแข่งที่ไหนมาบ้างคะ ในระดับ
ก็ที่ กองทัพอากาศค่ะ ได้หญิงได้หญิงเดี่ยวได้เหรียญเงินค่ะ แล้วก็คู่ได้เหรียญทอง แล้วก็ได้โล่นักกีฬาหญิงดีเด่นค่ะ
โอ้
แล้วเวลาเล่นเปตองนี่คุณย่าให้กำลังใจไหมหรือว่ายังไงฮะ
เขาจะอวยพรหนูค่ะ เขาจะชอบบอกว่า ดำสู้ๆนะลูก
โลดำ
อย่างเงี้ยค่ะ
ดำ
ดำเหร
อ่าเราชื่อดำ
อย่าเรียกเราดำเหรอ
เนี่ยเหรอดำ
หนูดำดำ
โอ
อุ้ยไม่เห็น้ดำเลยนี่เขาเรียกผิวสีน้ำผึ้งสวยจะตาย
ที่สุดในบ้านนะ
สวยสวยสวย
เออ
เอาล่ะวันนี้ความฝันที่หนูอยากได้ไปคืออะไรลูก
อยากได้เครื่องซักผ้าใหม่ให้ย่าค่ะ เพราะเครื่องซักผ้าอันเก่ามันเป็นมือสองค่ะ รุ่นเก่าแบบ ใช้งานแบบต้องดูตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเวลาไปทำอะไรเลย
ทำไมทำไมถึงได้มือสองมาใช้อะลูกยังไง
บ้านไม่มีเงิน เพราะปกติเขาซักด้วยมืออะค่ะ แล้วเข่าไม่ดีต้องลุกขึ้นลุกลงเขาเลยซื้อมือสองมา
มันลุกลุกยืนยืน
อืม
อืมเอาละเดี๋ยวก่อนที่เริ่มแข่งนะคะครูทุกครั้งเราจะได้กำลังใจจากคุณย่าเนาะคราวนี้ลองขอกำลังใจจากคุณย่านะคะผ่านกล้องนี้นะมีอะไรอยากจะบอกคุณย่าบอกที่กล้องนั้นเลยนะลูก
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะพยายามให้เต็มที่
อืมขอให้โชคดี
สวัสดีครับเฟียส พร้อมเข้าสู่ภารกิจนะลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับทีมงานครับอุปกรณ์ครับ โจทย์ของน้องเฟียสจะเป็นโจทย์ที่เราคิดขึ้นใหม่ทั้งหมดเรามีเปตองวางเรียงอยู่ห้าลูกนะครับลูกสีดำและลูกสีเงิน โจทย์ของเฟียสคือ หนูมีโอกาสสองครั้งลูกต้องตีเฉพาะลูกสีเงินเท่านั้นโดยลูกสีดำห้ามเคลื่อนที่ ลูกแรกคือลูกนี้นะครับความยากคือลูกมันใกล้กันมากนะครับถ้าผิดเหลี่ยมคือโดนลูกสีดำนะลูก ลูกแรกนะครับ ไปครับ
ไปแล้ว สุดยอด
แม่นมาก
ยอดสุดยอดยากมาก
ลูกที่เหลือครับสีเงินครับ ไปครับ แต่ว่าแบบนี้ครับ โจทย์เรายังมียากกว่านี้
เหรอ
ว่าแล้ว
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ และโจทย์ข้อนี้นะครับเฟียสมีโอกาสครั้งเดียวโยนเปตองกระแทกลูกสีเงินทั้งหมดให้ออกจากกลุ่มครับ
โอ้โห
จะเหลือแต่เพียงสีแดงเท่านั้น
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอก
สู้ๆลูกท่านผู้ชมครับปรบมือกำลังใจให้กับน้องเฟียสนะครับ
เฮ้ย
เพื่อคุณย่าครับ มีโอกาสสามครั้งโอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ พร้อม ไปครับ
ตุ้มเดียว
โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห ตัวเดียว
เฮ้ย
มันต้ององศาใช่ด้วย
โอกาสครั้งที่สองนะลูก ไปครับ นั่นไง นั่นไง โอ้โห สุดยอด เห็นกับตาใช่ไหมครับ
เห็นครับ
สองคำสุด
ยอด
ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการครับ เข้าสู่ภารกิจสุดท้าย โจทย์มาครับ
อุ้ยรูปแบบนี้ไม่เคยเห็น
เห็นอะไรไหมครับ
อะไรอะแป้นบาสนะฮะเกี่ยวอะไรด้วย
นั่นสิครับ
อ๋อตึงตึงเนี่ยเหรอ
เออแคนนอนเหรอ
อือหือ
โจทย์นี้ เราไม่เคยท้าใครมาก่อน
อืม
แล้วก็ไม่คิดว่าทีมงานจะกล้าท้าเด็กด้วย
ไม่ควร ไม่ควรท้าด้วย
ขอโทษ คือ ให้น้องโยนเปตองกระแทกลูกนี้ให้เข้าห่วง เฟียสลูก โอกาสสามครั้ง เชิญครับ โอกาสครั้งที่ หนึ่งครับ ไปครับ อุ้ย โดนแล้วครับ
โอ้ย
ชนแป้นด้วยแต่ว่าไม่ลงห่วงครับโอกาสครั้งที่สอง ไปครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ลูกไหนอ่ะ
ล่าง
ไหน
ล่างล่าง
ล่างจ้ะ
เฮ้ย
โจทย์ยากๆทั้งนั้นที่ท้าทายน้องเฟียสแต่เธอทำได้ทุกด่าน รู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับ
จากแบบเด็กน้อยเห็นรุ่นพี่ ขึ้นไปรับรางวัลบนเวที แล้ววันนี้ก็พาตัวเองมาเป็น เป็นรุ่นพี่ที่ให้รุ่นน้องมองต่อมาอีกนะลูกขอให้หนูตั้งใจฝึกซ้อมต่อไปนะเป้าหมายของหนูมองให้เห็นให้ชัดทุกวันเลยไปปริ้นธงชาติไทยมาแปะไว้เองก่อนเลยเออเป็นการบอกตัวเองว่ายังไงฉันก็ต้องไปให้ถึงเอาความมุ่งมั่นเอาความตั้งใจแล้วก็ความเป็นเด็กจิตใจดีกตัญญูแบบนี้นะลูกนะมันจะพาให้หนูเจริญแน่นอนขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับทั้งสามท่านว่ายังไงดีครับ
พวกเราให้
เครื่องซักผ้าเครื่องใหม่ใช่ไหมลูก ย่าจะสบายขึ้นยังไงกับเจ้าเครื่องนี้ลูก
จะไม่ต้องมาปวดเข่าค่ะแล้วก็มีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นด้วยค่ะ
อืม วันนี้ที่จะให้เครื่องซักผ้านี้กับย่าเพื่อจะบอกย่าว่า
ก็ ทำให้ย่าได้แล้วค่ะแล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเอาเปตองมาแบ่งเบาย่าค่ะ
อยากบอกให้ย่ารู้ไหมลูก ย่าครับเชิญครับ สวัสดีครับ คุณย่าครับหลานคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะกตัญญูเขาพอพอมีเงินมีอะไรเขาก็จะมาให้ให้แม่เขาให้ย่าแบ่งกันตัวเขาไม่ค่อยเก็บไว้หรอก
ทำได้แล้ว
เก่งมากลูก
ภูมิใจในตัวเขาไหมครับ
ภูมิใจค่ะ เขาเป็นเด็กดีไม่ไม่ดื้อ
หลานคนนี้มีความหมายกับคุณย่ายังไงครับ
เป็นความความหวังอะนะเขาบอกว่าถ้าเกิดหนูติดทีมชาติหนูจะซื้อบ้านให้แม่อยู่นะ
แล้วย่ากับเรา ความรู้สึกที่เรามีต่อย่าลูก
ก็รัก
เปรียบเสมือนอะไรลูก
แม่คนหนึ่งเลยค่ะรักแล้วก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
เขานวดให้นะคือเขานวดให้นวดหัวเข่าเราเข่าไม่ค่อยดีเขาก็จะนวดให้สามพี่น้องเลยอะ
รักหลานทั้งสามคนเหมือนลูก
รักเหมือนลูกจะรักยิ่งกว่าลูกเลยมั้งเนี่ย
อยากจะบอกอะไรกับย่าลูกความรู้สึกในใจของเราที่มีต่อย่า
ก็รักค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
ทีมงานทราบมาว่าเด็กที่เล่นเปตองขนาดนี้ผมบอกไปทั้งคณะกรรมการต้องไม่เชื่อ ไม่เคยมีเปตองของตัวเอง
ฮะทำไมอ่ะ
โรงเรียนดูแลครับโรงเรียนดูแลให้เขามีเปตองซ้อมของโรงเรียนแต่ว่า
ครับ
ส่วนตัวเขาเองไม่มีเปตองตัวเองทำไมไม่ขอลูกเปตองลูก
เพราะย่าลำบากอะค่ะ ก็เลยให้เดี๋ยวค่อยเก็บเงินแล้วก็ค่อยซื้อเอาเอง ค่ะ
มันแพงไหมลูกเปตอง
ก็แพงค่ะ
ราคาค่อนข้างสูงครับหลายพันบาท น้องเฟียสลูก มองด้านนี้สักครู่ย่าครับมองด้านนี้สักครู่ฮะสักครู่ ทีมงานครับ น้องเฟียสลูกหันมาได้แล้วครับ
อืม โอเค
นี่คือเปตองชุดแรกในชีวิตของลูกน้องเฟียสหนูเหมาะสมอย่างยิ่งเก่งแบบนี้กตัญญูแบบนี้ควรได้รับสิ่งนี้ลูก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ด้วยความสามารถด้วยความกตัญญูของลูกนะครับพี่ซุปแจ้งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่ของกลุ่มปตท.ท่านบอกว่าไม่มีปัญหาเครื่องซักผ้าจัดให้ ชุดเปตองไม่มีมอบให้หนึ่งชุดและยิ่งไปกว่านั้นยังมอบทุนการศึกษาให้ลูกด้วยอีก ห้าพัน บาท
อืมโห
รวมวันนี้นะครับกลุ่มปตท.ขอมอบให้กับน้องเฟียสรวมมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ขอบคุณมากๆครับน้องเฟียสครับ
ค่ะ
อัจฉริยะพันจิ๋วเปตองครับ เป็นเด็กที่น่าชื่นชมนะ คุณย่าเลี้ยงหลานดีจริงๆ
จริง
และหลังจากที่น้องเฟียตคว้าความฝันได้สำเร็จ ทางทีมงานซูเปอร์เท็นก็รีบจัดส่งความฝันให้กับน้องเฟียตถึงบ้านทันทีครับ และหลังจากนี้ทางรายการหวังว่า คุณย่าจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิม จากความฝันชิ้นนี้ ที่แลกมาด้วยความสามารถของน้องเฟียตครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ ดีใจมากได้เครื่องซักผ้าใหม่ค่ะเครื่องเก่ามันเสียขอบคุณทีมงานมากนะคะได้มีเครื่องซักผ้าใหม่แล้วดีใจดีใจ <laughs> ดีใจจริงๆ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มันจะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเราจะถึง